ดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องสำคัญสำหรับงานออกแบบโครงสร้างนะครับ กับการกำหนดน้ำหนักบรรทุกให้แม่นยำ โดยเฉพาะในโปรแกรมอย่าง SAFE ซึ่งเอ่ออันเนี้ยส่งผลต่อความปลอดภัยโดยตรงเลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ความแม่นยำตรงเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ โปรแกรม SAFE เนี่ยเขาก็มีระบบจัดการน้ำหนักบรรทุกที่เอ่อค่อนข้างเป็นขั้นตอนนะคะ ช่วยให้การจำลองแรงมันชัดเจนขึ้น
น่าสนใจครับ งั้นเรามาลงลึกกันเลยดีกว่า การเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาดูกันที่ระบบ สาม ระดับที่ SAFE ใช้ คือ Load Patterns Load Cases แล้วก็ Load Combinations นะครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะสามส่วนนี้มันทำงานสัมพันธ์กันยังไง เพื่อให้การวิเคราะห์แรงของเราเนี่ยมันถูกต้องตามหลักวิศวกรรม แล้วก็เอ่อสอดคล้องกับมาตรฐานบ้านเราด้วย
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ระดับแรกสุดก่อนเลยนะคะ ก็คือ Load Patterns
Load Patterns นี่ถ้าให้ผมเข้าใจง่ายๆ มันเหมือนเราติดป้ายบอกประเภทแรงไว้ก่อนใช่ไหมครับ เช่น อันนี้ dead load นะ อันนี้ live load นะ อะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ หลักการคือแบบนั้นเลย คือจุดประสงค์หลักๆ เลยนะคะ คือเพื่อให้โปรแกรมรู้ว่า แรงประเภทเนี้ย พอจอนจะเอามารวมกันใน load combination นะคะ ควรจะต้องใช้ตัวคูณน้ำหนักบรรทุก หรือที่เรียก load factor เท่าไหร่ตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งตัวคูณนี้ก็มีไว้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยหรือว่าจำลองสภาวะที่มันอาจจะหนักที่สุด อย่างมาตรฐานไทยเราอะค่ะ ปกติก็จะใช้ หนึ่งจุดสี่ สำหรับ dead load แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด สำหรับ live load ใช่ไหมคะ พอเรากำหนด pattern ไว้แบบนี้ โปรแกรมก็จะรู้เองเลยค่ะว่าอ๋อแรงประเภทนี้ต้องคู่กับตัวคูณนี้นะ ตอนไปสร้าง combination นะคะ
อ๋อ เข้าใจหลักการแล้วครับ แล้วอย่างที่ว่าโปรแกรมมันคำนวณน้ำหนักโครงสร้างเองได้หรือ self weight เนี่ย แล้วมันก็จัดเข้ากลุ่ม dead load pattern ให้เลย อันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของ pattern นี้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นความสามารถพื้นฐานที่สะดวกมาก ๆ เลย เราแค่บอกโปรแกรมว่าให้คิด self weight นะ แล้วมันก็จะจัดเข้าเป็น dead load pattern ให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องมาคีย์เอง มาหรือสถานการณ์ของแรงนั้นๆ ค่ะ คือภายใต้ pattern เดิมนั่นแหละหนึ่ง pattern สามารถมีได้หลาย load case เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้แยกแยะที่มาของแรงที่เป็นประเภทเดียวกันได้ชัดขึ้น
พอจะนึกภาพออกครับ อย่างสมมุติถ้าเรามี live load pattern ใช่ไหมครับ ก็อาจจะแบ่งเป็น load case สำหรับอ่าน้ำหนักจลน์จากคนอันนึง กับอีกเคสหนึ่งเป็นน้ำหนักจลน์จากรถยนต์หรือรถบรรทุก
ใช่ค่ะ หรือถ้าเป็น dead load pattern ก็อาจจะมีเคสที่เป็น self weight ที่โปรแกรมคิดให้ กับอีกเคสที่เป็นน้ำหนักผนังที่เราใส่เพิ่มเข้าไปเอง แบบนี้เป็นต้นค่ะ
การแยกเคสแบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับ
มีประโยชน์มากค่ะ ทำให้เราวิเคราะห์ผลกระทบของแรงแต่ละชนิดเนี่ยแยกกันได้ชัดเจนเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแรงประเภทเดียวกันหรือ pattern เดียวกันก็ตาม เช่น น้ำหนักจลน์จากคนกับจากรถ อาจจะเกิดคนละตำแหน่งหรือคนละเวลา การแยกเคสทำให้เราเห็นผลของแต่ละอันก่อนก่อนที่จะเอามารวมกันในขั้นตอนสุดท้าย มันก็จะเอ่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการวิเคราะห์ได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับครับทำให้การจัดการแรงมันดูเป็นระบบมากขึ้นนะ จากประเภทใหญ่ ๆ คือ pattern ลงมาสู่ที่มาที่เฉพาะเจาะจง คือ case และสุดท้ายก็คือ load combinations อันนี้คือการเอาเคสต่างๆ มารวมกันเพื่อใช้ในการออกแบบจริง ๆ แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ Load Combination คือขั้นตอนสุดท้ายเลย เป็นการสร้างสูตรสำหรับรวมน้ำหนักบรรทุกต่างๆ จาก Load Cases ที่เรามีนั่นแหละค่ะ โดยการสร้างสูตรนี้ก็ต้องทำตามข้อกำหนดของมาตรฐานการออกแบบ เช่นของวสท หรือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เพื่อจำลองสภาวะที่โครงสร้างจะต้องรับน้ำหนักมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
แล้วโปรแกรมมันสร้างสูตรพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไงครับ มันรู้ได้ยังไงว่าต้องเอาตัวคูณไหนมาใช้กับเคสไหน
อ๋อ โปรแกรมมันจะอ้างอิงกลับไปที่ pattern ที่เรากำหนดให้แต่ละเคสตั้งแต่แรกไงคะ ตอนเราสั่งให้สร้าง combination เช่นบอกว่าให้รวม dead load case กับ live load case นะ โปรแกรมก็จะกลับไปดูว่า อ๋อ dead load case นี้ผูกอยู่กับ dead load pattern ซึ่งเราตั้งค่าตัวคูณไว้สมมติ หนึ่งจุดสี่ แล้ว live load case นี้ผูกกับ live load pattern ที่เราตั้งค่าตัวคูณไว้ หนึ่งจุดเจ็ด มันก็จะสร้างสูตรเป็น หนึ่งจุดสี่ คูณ dead load case บวก หนึ่งจุดเจ็ด คูณ live load case ให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ซึ่งตรงนี้มีประเด็นสำคัญที่ต้องระวังมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับการใช้ combination ที่โปรแกรมมันอาจจะมีมาให้สำเร็จรูป
ใช่ค่ะ อันนี้คือเออสำคัญต่อความปลอดภัยมาก ๆ เลยนะคะ คือแม้ว่าโปรแกรมเนี่ยอาจจะมี combination สำเร็จรูปตามโค้ดต่างประเทศมาให้ อย่างเช่น ตาม เอ ซี ไอ สามหนึ่งแปด ของอเมริกา ที่อาจจะใช้ หนึ่งจุดสอง DL plus หนึ่งจุดหก LL อะไรแบบนี้ แต่ว่าวิศวกรที่ออกแบบสำหรับประเทศไทยต้องตรวจสอบเสมอ และควรจะสร้าง combination ขึ้นมาใหม่เอง ให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานวสทของเรา ซึ่งโดยทั่วไปก็คือ หนึ่งจุดสี่ DL plus หนึ่งจุดเจ็ด LL หรือตามที่ระบุในข้อกำหนดล่าสุดนะคะ การใช้ตัวคูณผิดนี่คือหมายถึงการประเมินความปลอดภัยที่คลาดเคลื่อนไปเลย อันตรายมากค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือโครงสร้าง สาม ระดับนี้ Pattern คือป้ายบอกประเภทแรง Case คือระบุที่มาหรือสถานการณ์ แล้วก็ Combination คือสูตรรวมแรงเพื่อการออกแบบ ทั้งหมดนี้มันทำงานเชื่อมโยงกันหมดเลย เพื่อให้การจำลองแรงในโปรแกรมมันชัดเจน จัดการง่าย ยืดหยุ่น แล้วก็เอ่อที่สำคัญสุดคือถูกต้องตามมาตรฐาน
มาตรฐานท้องถิ่นที่เราใช้ออกแบบเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบโครงสร้างที่ปลอดภัยจริง ๆ ค่ะทำให้แบบจำลองในคอมพิวเตอร์ มันสะท้อนสภาวะจริงกับข้อกำหนดได้น่าเชื่อถือ
ครับผม เป็นระบบการจัดการที่รอบคอบดีมากเลยครับ
ค่ะ มันช่วยให้วิศวกรเราทำงานได้ละเอียดขึ้น แล้วก็เป็นระบบระเบียบมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ก่อนจะจบการเจาะลึกครั้งนี้ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ คือในอนาคตเนี่ยพอเราอาจจะมีวัสดุก่อสร้างแบบใหม่ๆ เกิดขึ้น หรือรูปแบบอาคารที่มันซับซ้อนมากขึ้นไปอีก ระบบการจำแนกแล้วก็รวมน้ำหนักบรรทุกแบบ Pattern Case Combination ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันจะต้องมีการปรับตัวหรือพัฒนาต่อไปยังไงบ้างครับ เพื่อให้มันยังคงความแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจและท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ คิดว่าวงการวิศวกรรมโครงสร้างเราคงต้องพัฒนาแนวทางพวกนี้กันต่อไปเรื่อย ๆ แน่นอนค่ะ เพื่อให้ทันกับนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ